เนื้อผ้าเบาบาง มีรูระบายอากาศทั้งตัว และมีรูที่จมูก ผลิตจากผ้าไนล่อนอย่างดี ยืดแบบนี้ก็กลับคืนตัวได้เหมือนเดิม ขอขอบคุณแดดเมืองไทยที่ทำให้ชีวิตหนูเป็นสุข สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้มานำเสนอโม่งกันแดดค่ะ จากใจคนที่ขี่รถมาทำงานทุกวัน แดดเมืองไทยร้อนจริงๆ ก็ได้โม่งอันนี้แหละค่ะ ที่ทำให้หน้าอันแสนสวยของหนูสวยได้เหมือนเดิม ผลิตจากผ้าไนล่อนอย่างดี ไม่ว่าพี่ๆจะเอาไปปั่นเครื่องซักผ้า หรือยืดแบบนี้ก็กลับคืนตัวได้เหมือนเดิม เนื้อผ้าเบาบาง มีรูระบายอากาศทั้งตัว และมีรูที่จมูก ใส่แล้วสบายจริงๆค่ะ ราคาเพียง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีมีเก็บปลายทาง ลดราคาท้าแดดไปเลยค่ะ สนใจทักแชทแจ้งชื่อที่อยู่ที่ เฟซบุ๊ก นี้ได้เลยค่ะ